รีวิวเครื่องชงกาแฟ ด้วยงบไม่เกิน สองหมื่น บาท มีทั้งเครื่องบดและเครื่องชงในตัวเดียวกันสกัดกาแฟออกมาหอมเข้มมากๆชื่อว่า
บาท แถม น้อง
เอ ไอ โฟร์เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานของเครื่องนี้กัน
ปา
เครื่องนี้จะมาพร้อมกับก้านชงขนาด
ขึ้น
ห้าสิบแปด มิลพร้อมกับถ้วยสองขนาดให้เลือกนะคะ
มา
ถ้วยทางซ้ายนะคะ สามารถจุกาแฟได้ สิบแปด กรัม และทางขวาจะสามารถจุกาแฟได้ ยี่สิบ กรัม พร้อมโถบดกาแฟขนาด สองร้อย กรัมขีดสีขาวนี้นะคะ
ตัว
เราจะใส่ให้ตรงกับล็อกของตัวเครื่องใส่ตรงล็อกนะคะ
ถ้า
เราจะสามารถหมุนได้โดยตัวเลขที่เขาบอกมานะคะ
ง่าย
จะหมายถึงความละเอียดของการบดเมล็ดกาแฟเราหมุนไปที่เลข
ความ ให้
หนึ่งถึงสาม นะคะ แล้วลองบดดูไปนะคะ
ต่อ
ก็จะเป็นแท้งน้ำสามารถใส่น้ำได้ถึง
เขา
สองจุดแปด ลิตรเลยสามารถชงได้ถึง
สาม
สามสิบ แก้วเลยนะคะเครื่องนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ช่วยเตือนเวลาน้ำใกล้หมดด้วยนะคะต่อไปเราจะมาทดลองการใช้งานกันค่ะนี้จะใช้หมุนเพื่อตั้งเวลาบดนะคะสามารถตั้งเวลาบดได้สูงสุดถึง
และ จะ คะ ตัว สาม
สามสิบ วินาทียังกดปุ่มตั้ง
และ
หนึ่งช็อตและ สองช็อตได้อีกด้วยต่อไปนะคะจะเป็นปุ่มสกัดกาแฟปุ่ม
ตอบ มี
หนึ่งช็อตและ สองช็อตนะคะ และยังมีฟังก์ชันจ่ายน้ำร้อน steam ฟองนมอยู่ด้านข้างสามารถหมุนไปทางขวาเพื่อเปิดใช้น้ำร้อนถ้าเราจะ
และ และ ค่ะ หรือ
steam ฟองนมกดเลือก
ให้
steam ฟองนมสัญญาณไฟหยุดกระพริบนะคะ
รอ
ถ้าไฟหยุดกระพริบนะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยที่เราจะหมุนไปทางซ้ายนะคะเครื่องนี้สามารถ
โดย คะ
steam ฟองนมพร้อมกับสกัดกาแฟได้เลยนะคะเครื่องนี้นะคะสามารถตั้งเวลาสกัดกาแฟได้อีกโดยที่เรานะคะ
และ ด้วย
กดปุ่มสกัดกาแฟค้างไว้ได้เวลาที่เราต้องการแล้วนะคะ
เมื่อ
ก็สามารถกดหยุดได้เลยเพียงแค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ
เพียง
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟพร้อมกับแจกสูตรสตรอเบอรี่ลาเต้กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราชั่งด้ามชงตั้งค่าให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะเมล็ดกาแฟ
บท
ยี่สิบ กรัม เราจะใช้เวลาในการบด สิบสองถึงสิบสาม วินาทีแล้วนะคะ
เสร็จ
ลองนำมาชั่งก็จะได้
ดู
ยี่สิบ กรัมพอดีไปเราจะใช้ผงเกลี่ยเมล็ดกาแฟให้เมล็ดกาแฟล้วนซุยแล้วก็เคาะเมล็ดกาแฟ
ตอบ เพื่อ เสร็จแล้ว
เกลี่ยด้วยมากรองให้หน้ากาแฟเรียบเสมอกัน สุดท้ายนะคะ เราจะกดด้วย tamper สปริง เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรากดล้างหัวชงหนึ่งรอบสังเกตตอนใส่ด้ามชงนะคะ
สัก
ถ้าเราใส่ตรงล็อกมันจะใส่ได้ง่ายเมนูนี้นะคะ
เม
เราจะสกัดกาแฟ หกสิบ มิลลิลิตรเวลาสกัดนะคะ
เว
เราจะตั้งอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วิ เวลาสกัดคือกาแฟหอมมากมาที่เราสกัดได้ก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะไปนะคะ
คิม ตอบ
เราจะเตรียมซอสสตรอเบอรี่ หกสิบ มิลลิลิตรเสร็จแล้วเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ
เสร็จ
อัตรานมผสมสด
นม
หกสิบ มิลลิลิตรนมข้นหวานและนมข้นจืดอย่างละ
นม
สามสิบ มิลลิลิตร เทช็อตกาแฟที่เราสกัดได้ลงด้านบนแค่นี้ก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยค่ะเมนูนี้เพื่อนๆสามารถนำไปเป็นเมนูแนะนำได้เลยนะคะ
เอล เพียง เม
เมนูนี้หมอกล้าชิมแล้วบอกว่าอร่อยมาก เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเครื่องชงกาแฟนะคะเราจะทิ้งพิกัดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูที่เพจร้านนัมเบอร์สามสิบหกได้เลยนะที่เล็งเครื่องนี้อยู่อยากจะบอกว่าของจริงสวยมาก
เดี๋ยว หรือ คะ ใคร